เฮ้ยเฮ้ยเยอะเฮ้อเข้ามาเลย ไอ้พวกปีศาจเยอะเฮ้อ เฮ้ย เยอะเฮ้อเฮ้อ แน่จริงก็เข้ามาให้หมดเลยสิวะเฮ้อเฮ้อ ทำให้ฉันตื่นเต้นหน่อยเฮ้อเยอะเฮ้อ เฮ้อ เฮ้ยเยอะเฮ้อ เฮ้ยเยอะ เฮ้อ เยอะเฮ้อ เยอะเฮ้ยเยอะเฮ้อ เยอะ เฮ้ยเยอะ เยอะ เฮ้ย เยอะเฮ้อ เฮ้ยเยอะ เฮ้ยเยอะ เออ เออ เฮ้ย เยอะ เยอะ เฮ้ย เออ เฮ้ยเยอะเออ เฮ้ยเยอะ เออ เฮ้ย เยอะตายซะ เยอะ เฮ้ยเยอะ เฮ้ยเยอะ เออเฮ้อเฮ้อ เออ เออเออ เฮ้ยเยอะเออ เฮ้ย เฮ้ยเยอะเฮ้ย เฮ้ยเยอะ เฮ้ยเยอะ เฮ้อ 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 มีปัญญาแค่นี้เองเหรอเฮ้ยเยอะ เฮ้ยเยอะ เฮ้อ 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 เออ ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ยเฮ้อเฮ้อ เฮ้อ เฮ้ย จ้า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจ้า เฮ้อ เฮ้อ เฮ้ยยาเฮ้อ เฮ้ย เฮ้อ เฮ้ยยา เฮ้ยทางนี้เว้ยไอ้กระป๋อม ยาเฮ้อ เฮ้อ เออ เออเล่นเอาเสนอเลยแต่ก็ช่างเถอะ ช่างเป็นมนุษย์ที่ดื้อด้านซะจริง ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเธอต้องการอะไรกันแน่เธอต้องการอะไรจากฉันฮึ ที่สิ่งที่ฉันต้องการจากแกมีแค่อย่างเดียว ก็คือชีวิตของแกยังไงล่ะ ชีวิตเหรอ เพราะว่าแกเป็นคนสังหารพ่อของฉันแกพรากทุกสิ่งทุกอย่างไปจากฉันเอง ความจริงฉันก็ไม่อยากจะฆ่าอยู่ในเมซิสหรอกนะแต่มันไม่มีทางเลือก คิดเหรอว่าฉันจะเชื่อคนอย่างแกน่ะ ท้ายมนุษย์มันก็แค่หมากที่ใช้แล้วทิ้ง ยังไงซะฉันก็ต้อง ล้างบางทุกสรรพชีวิตบนมิตินี้อยู่ดี เออ ถ้าเธอคิดจะล้างบางทุกสรรพชีวิตนั้นเธอก็ข้ามฉันไปก่อน ข้ามศพฉันไปก่อน คิดว่ามนุษย์ธรรมดาอย่างแกน่ะจะทำอะไรฉันได้ เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาบังอาจอวดเบ่งกับฉันนะ ฮะ ฆ่ามันซะเจ้าลูกสมุนรับทราบแล้วเฮ้อ เฮ้อ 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 เฮ้ย เฮ้ย เอาลูกตะกั่วไปกินซะ เย้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเข้ามาให้หมดกันทั้งสามตัวเลยนี่แหละ เย้ เออ บ้าเอ้ย เฮ้ยเย้เฮ้ยเย้ เฮ้ยเฮ้อเฮ้อ เออ เออ อะไรกันอะสปินจิสึเหรอ เฮ้ย ก็เอานี่ไปกินซะเฮ้ยเออเฮ้ยเฮ้อ เออ เออ เฮ้ย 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 อ่ะ เออ เออเออ บ้าเอ้ย เฮ้ย ฮึบ ฮึบเย เออเออเออ เยเฮ้ออ่ะ เออ เออ เฮ้ย เฮ้ยเออเฮ้ยเย เฮ้ย เฮ้ย เยเออเออ เฮ้ย เอาอีกกินซะเฮ้ย เฮ้ยเย เฮ้ย เฮ้ยเย เฮ้ยอ่ะ ก็เอานี่ไปกินลากหัวเย เฮ้ย เย เฮ้ยเย เฮ้ยเออ เฮ้ยเย เฮ้ย ถูกเผาไปซะแกน่ะเฮ้ยเย เยเอออ่ะ เวลาลองใช้เจ้านี่แล้วสินะ เฮ้ย เฮ้ยยะ เฮ้ยยะเฮ้ย เฮ้ยยะ เออ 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 เฮ้ยจ้า เออ เฮ้ย เออ ต้องใช้อย่างนี้แล้วก็ย่าเออ เออ เออ เออเป็นค้อนที่โคตรเจ๋งเลย ขอบใจมากเอวา หืมเหมือนว่าฉันจะประมาทแกต่ำไปหน่อยแฮะ ใช้ได้นี่สำหรับเป็นแค่พวกอ่อนแอและมดปลวก เออหืม หมาสามหัวอะไรล่ะเนี่ย สัตว์เลี้ยงของ Shadow Master เองเหรอ ท่านอัลฟา ตอนนี้ท่าน Shadow Master ต้องการพบตัวท่านอย่างด่วน เฮ้ย ก็ได้แฮะงั้นก็ฝากจัดการเจ้านี่หน่อยแล้วกันรับทราบแล้ว สัตว์เลี้ยงของ Shadow Master อย่างนั้นเหรอ คือใครกันแน่เนี่ย อาหารฮึ ถ้าอยากกินขนาดนั้นก็เข้ามากินสิวะ เดี๋ยวฉันจะตัดหางแล้วปล่อยวัดแกเองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเข้ามาเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เอานี่ไปกินเฮ้ย เฮ้ยอะไรกันพ่นไฟได้ด้วยเหรอเฮ้ย เฮ้ย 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 อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เออ เฮ้ย ฮึบ เฮ้ยยะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยะ เฮ้ย ยะเฮ้ยยะเฮ้ย ทางนี้เว้ย เฮ้ยยะ เฮ้ยยะเออ เฮ้ยยะ เฮ้ยยะเฮ้ย เฮ้ยยะเออลองเองไว้เลยสิ เฮ้ย เฮ้ยยะเฮ้ย ยะ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยยะ เฮ้ยยะ ยะเออ เฮ้ยยะ ยะ เฮ้ยตามมาทางนี้เว้ยทางนี้ เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ เฮ้ย ยะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยะ เฮ้ยชุบ เฮ้ยยะเฮ้ย เฮ้ย ฮึบยะ เฮ้ยย่า เออ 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 เฮ้ย เฮ้ยย่า เออ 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 โอ้ เฮ้ยเล่นเอาซะหมดแรงเลย ที่เหลือก็ต่อ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับเอวาแล้วล่ะที่จะเอาพลังมาให้ฉันเนี่ย เอ้ย